นี่คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณมีรายได้มากยิ่งขึ้น มันเป็นภาษาไทย และคุณสามารถใช้มันได้ ฟรี เครื่องมือตัวแรกนะครับก็คือ YouTube YouTube เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้คุณเนี่ยเอาคลิปวิดีโอที่คุณสร้างนะครับขึ้นไปอัปโหลดแล้วก็เผยแพร่ แล้วก็สามารถหารายได้จากการขายโฆษณาให้ YouTube ได้ แน่นอนครับก็จะมีหลายคนบอกว่าพี่วิทย์คุณวิทย์อยากจะเริ่มต้นหาเงินจาก YouTube บ้างควรจะทำอย่างไร ผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ YouTube Creator Academy นะครับซึ่งเป็นแหล่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube โดยเฉพาะแบบ Official อย่างเป็นทางการของ YouTube เลยครับ มีบทเรียนทุกอย่างนะครับตั้งแต่วิธีการทำคลิปจนถึงวิธีการสร้างรายได้การขายของเลย เรียกได้ว่าที่เดียวเนี่ยสามารถเรียนครอบจักรวาลเกี่ยวกับ YouTube ได้เลยครับ และยังไม่หมดนะครับ เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่ผมว่าเป็นเครื่องมือพิเศษมากก็คือ Social Blade เนี่ยแหละครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะทำให้คุณรู้ว่าช่องแต่ละช่องเนี่ยมีรายได้โดยประมาณเท่าไหร่ นี่ครับหน้าตาของเว็บไซต์คุณสามารถเอาชื่อของช่องนะครับไปใส่ในช่องค้นหาได้ และผมจะลอง search ชื่อ PewDiePie ดูนะครับ นี่คือรายได้โดยประมาณของ PewDiePie ครับ ห้าหมื่นเก้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ก็เฉลี่ยเป็นเงินนะครับขั้นต่ำนะขั้นต่ำที่เขาได้แน่ๆเนี่ยเดือนละประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทไทยครับแม่เจ้าหนึ่งล้านห้าแสนบาทไทยใช่ครับเขาหาเงินได้เยอะมากในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยโลกทั้งใบตะลึงเลยนะครับเพราะเขาสามารถหาเงินจากการขายโฆษณาใน YouTube ในการโชว์ AdSense เนี่ยสองร้อยล้านซึ่งชาวโลกก็ตั้งคำถามมากมายเลยครับว่าอะไรวะเอ็งแค่นั่ง cast เกมนั่งอัปโหลดเกมอย่างเดียวเอ็งได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอก็เลยกลายเป็นดราม่า PewDiePie เนี่ยนะครับก็ต้องมาอัดคลิปวิดีโอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่เขาได้รับแล้วก็บ่นว่าเนี่ยไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยเวลาเขาเอาเงินไปบริจาคช่วยเหลือโลกใบนี้ให้ดีขึ้นหรือตัวอย่างอีกช่องหนึ่งนะครับ แวต ไนน์ทีน ดอท คอม นะครับซึ่งเป็นช่องที่ present สินค้าแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ตลกมากๆเลยสามารถหาเงินรายเดือนจากการทำ AdSense บน YouTube นะครับอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนครับสุดยอดไปเลยไหมล่ะเครื่องมือชิ้นต่อไปนะครับแอปพลิเคชัน เมปมาร์เก็ต ดอท คอม แอปพลิเคชันที่จะช่วยคุณสร้างรายได้ด้วยการขายอีบุ๊กของคุณเองโดยไม่ต้องผ่านสำนักพิมพ์ครับหน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นอย่างนี้นะครับมีทั้งโหมดของการสมัครอ่านหนังสือและสมัครขายหนังสือและนี่คือรายได้โดยประมาณของผมที่โอนเข้ามาเวลาที่มียอดขายได้นะครับทุกๆสามสิบวันนะครับถ้าถามว่าเยอะไหมก็พอสำหรับค่าขนมนิดๆหน่อยๆเลยนะฮะและถ้าถามว่าผมขายหนังสืออะไรผมขายอีบุ๊กอะไรก็เล่มนี้เลยครับ Change Your Life by Vitaro เป็นหนังสือนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับไพ่ทาโร่สายจิตวิทยาโดยเฉพาะเลยพูดง่ายๆคือผมอยู่เฉยๆเวลาที่มีคนกดซื้อเข้ามาสิ้นเดือนผมได้รับเงินครับโดยจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของยอดขายทั้งหมดนั่นเอง Ookbee แอปพลิเคชันที่จะช่วยคุณขาย อีบุ๊กด้วยเช่นเดียวกันครับ Ookbee นะครับเป็นร้านหนังสือออนไลน์ที่ใครก็ตามที่มี iPhone หรือว่า Android เนี่ยสามารถกดซื้อได้ และผมก็มีหนังสือของผมขายที่นี่เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับว่ารายได้ของผมเท่าไหร่ ดูแล้วอย่าตะลึงนะครับ สอง ปีที่ฝากขาย อีบุ๊กนะครับได้เงินมา สามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทครับผม ก็ถ้าเฉลี่ยแล้วก็จะตกวันละประมาณ เจ็ดแปด บาทนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นค่าขนมได้เช่นเดียวกันครับ เป็นรายได้แบบ passive income ที่ทำงานครั้งเดียวก็มีเงินไหลเข้ามาครับ Skill Lane Skill Lane นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ให้คนที่อยากขายคอร์สออนไลน์เนี่ยได้เอาความสามารถของตัวเองนะครับมาทำเป็นวิดีโอจัดทำเป็นหลักสูตร แล้วก็ Public ขึ้นไปนะครับเพื่อสร้างรายได้กับ Skill Lane การแบ่งส่วนแบ่งอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ และได้ข่าวว่ามันเป็นความลับด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความสามารถ คุณมีความฝันที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตคน หรืออยากจะสอนคนอยากจะเป็นครูนะครับที่ทำให้คนอื่นเนี่ยมีความชำนาญมากยิ่งขึ้น คุณก็สามารถทำคลิปวิดีโอสร้างหลักสูตร แล้วก็เอาขึ้นไปขายบนเว็บไซต์ของ Skill Lane ได้เลยครับใน Start Your Way ที่ผมไปสัมภาษณ์นายตัวเองมานะครับ ก็มีพี่เช่นะครับที่มีคอร์สสอนเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบระบบท่ออุตสาหกรรมขายอยู่บนนี้ด้วยตลาดปัญญา ดอท คอม นะครับเป็นเว็บไซต์ศูนย์กลางการขายคอร์สสัมมนาเช่นเดียวกับ Skill Lane นะครับในนี้ก็จะมีคอร์สสัมมนามากมายเลยนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเลือกซื้อเลือกอุดหนุนได้ และถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นคนซื้อคุณสามารถผันตัวมาเป็นคนขายด้วยการทำคอร์สของตัวเองได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองขายฝันให้คุณดูนะครับบางทีคุณอาจจะอยากเป็น caster เกมแทนที่คุณจะเป็น caster เกมอย่างเดียวคุณยังสามารถทำคอร์สสอนคนอื่นให้เป็น caster เกมและก็ขายได้ด้วย หรือถ้าคุณมีความสามารถทางด้านการทำขนมปัง คุณทำคอร์สสอนทำขนมปังขายเลยครับใครอยากเปิดร้านขนมปังใครอยากทำขนมปัง homemade เป็นมาเรียนกับคุณสิค่าคอร์สเท่าไหร่ก็ว่าไป นี่คือการขายฝันครับจนกว่าคุณจะลงมือทำมันถึงจะเป็นการขายความจริง เอาแล้วนะครับเครื่องมือเหล่านี้นะครับก็เป็นเครื่องมือฟรีครับที่คุณเนี่ยสามารถหยิบใช้ได้นะครับโดยที่เจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีค่าบริการนิดๆหน่อยๆนะครับโดยที่เขาไม่เก็บเงินคุณรายเดือนหรอกแต่ทุกครั้งที่คุณขายคอร์สได้เขาก็จะหักค่าคอมมิชชั่นของเขาไปในฐานะคนกลางที่เอาลูกค้ากับเอาเจ้าของสินค้ามาเจอกันนะครับเห็นไหมครับว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับมันมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยครับที่จะช่วยทำให้คุณหาเงินได้ฟรีๆทำไมคุณไม่ลองใช้เครื่องมือเหล่านี้ล่ะครับในการหารายได้เสริมให้กับตัวเองที่สำคัญนะครับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่แบบคุณทำครั้งเดียวแล้วคุณทิ้งเอาไว้ได้เลยทุกครั้งที่มีคนซื้อของของคุณนะครับมันก็จะกลายเป็นรายได้ที่แบบ passive income อะรายได้ที่คุณฝันไม่ใช่หรอไอรายได้ที่ว่าเกิดขึ้นจากการไม่ต้องทำงานเนี่ยนะครับความจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นจากการทำงานนี่แหละเพียงแต่ว่าทำครั้งเดียวแล้วกินยาวๆนะฮะโอเค Start Your Way นะครับขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะเป็นนายตัวเองใจจะขาดเนี่ยให้ลุกขึ้นมาปฏิวัติชีวิตตัวเองครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถหาเงินจากการเป็นนายตัวเองได้เยอะกว่าเงินเดือนคุณจะเข้าใจทันทีครับว่าทำไมโลกใบนี้มันถึงก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเองอย่าลืมนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์ทยูเวย์ ดอท คอม กรอกอีเมลแล้วก็รับคลิปวิดีโอสี่คลิปฟรีทันทีเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่รับฟังคลิปนี้ขอให้คุณเป็นนายตัวเองให้เร็วๆครับ